กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ เมื่อครู่นี้ขณะที่โยมนั่งสมาธิกำหนดรู้ลมหายใจไปเรื่อยๆ พอจิตเริ่มสงบ โยมรู้สึกเหมือนมีความรู้สึกบางอย่างก่อตัวขึ้นบริเวณกลางอก มันไม่ใช่การเต้นของหัวใจ แต่เป็นความรู้สึกเหมือนเป็นศูนย์กลางของการรับรู้ โยมจึงสงสัยว่า นี่ใช่สิ่งที่เรียกว่าหทัยรูปหรือไม่ และมันคืออะไรกันแน่เจ้าคะ ใช่หัวใจของเราหรือไม่
อืม เจริญพรโยมวาสนา การที่โยมสังเกตเห็นสภาวะนั้นได้ นับว่าจิตของโยมมีความละเอียดดีแล้ว สิ่งที่โยมสงสัยนั้นเป็นคำถามที่สำคัญอย่างยิ่งต่อความเข้าใจเรื่องจิตและกาย หัตถยรูปหรือหัตถยวัตถุนั้น ไม่ใช่หัวใจที่เป็นก้อนเนื้อที่ทำหน้าที่สูบฉีดโลหิต แต่เป็นรูปพิเศษที่ละเอียดอ่อนมาก ซึ่งกรรมในอดีตสร้างขึ้นให้เป็นที่ตั้งหรือที่อาศัยของจิต อุปมาที่หนึ่ง หัตถยรูปเปรียบเหมือนพระราชบัลลังก์ของพระราชา ร่างกายของเราทั้งหมดเปรียบเสมือนพระราชอาณาจักร จิตของเราก็คือพระราชาผู้ปกครองอาณาจักรนี้ แม้พระราชาจะเสด็จไปได้ทั่วทุกแห่งในอาณาจักร แต่พระองค์จำเป็นต้องมีพระราชบัลลังก์อันเป็นศูนย์กลางแห่งการบัญชาการและออกคำสั่ง หัตถยารูปก็คือพระราชบัลลังก์นั่นเอง เป็นที่ประทับอันเป็นฐานที่มั่น ให้จิตได้ทำงาน คิดนึกและรับรู้อารมณ์ต่างๆ
อัศจรรย์มากเจ้าค่ะ แสดงว่าบัลลังก์นี้ไม่ใช่สิ่งที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และมีอยู่เพื่อรองรับจิตที่เป็นนามธรรมโดยเฉพาะ แล้วบัลลังก์นี้ตั้งอยู่ที่ไหนในร่างกายเราเจ้าคะ
ตามคัมภีร์กล่าวว่า หัตถยรูปนี้อาศัยอยู่ในโลหิตที่หล่อเลี้ยงหัวใจที่เป็นก้อนเนื้ออีกทีหนึ่ง เป็นรูปที่ละเอียดมาก ประมาณเท่าเมล็ดดอกมะลิซ้อนเท่านั้นเอง มันเป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญยิ่ง ระหว่างนามกับรูป อุปมาที่สอง หัตถยรูป เปรียบเหมือนห้องส่งกระจายเสียงของสถานีวิทยุ จิตของเราเปรียบเหมือนนักจัดรายการวิทยุ ผู้มีความคิดและเรื่องราวต่างๆอยู่ในใจ ร่างกายก็เหมือนเสาส่งสัญญาณ ที่จะกระจายคลื่นออกไป ส่วนหัตถยรูปก็คือห้องส่งกระจายเสียงหรือ broadcast booth ที่นักจัดรายการนั่งอยู่ เขาคิดและพูดทุกอย่างในห้องนี้ จากนั้นสัญญาณจึงถูกส่งต่อไปยังเสาสัญญาณ เพื่อกระจายออกไปทั่วฉันใด จิตของเราก็อาศัยหัตถยรูปเป็นฐานในการคิดนึก ก่อนจะส่งคำสั่งไปควบคุมกายและวาจาฉันนั้น
ถ้าเช่นนั้น เวลาตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง ข้อมูลเหล่านั้นถูกส่งกลับมาที่หทัยรูปนี้ด้วยไหมคะ
ถูกต้อง แม้จักขุวิญญาณ คือการเห็นจะเกิดที่จักขุประสาท หรือโสตวิญญาณ คือการได้ยินจะเกิดที่โสตประสาทก็ตาม แต่หลังจากนั้น มโนวิญญาณคือจิตที่ทำหน้าที่คิดพิจารณา ต่อจากสิ่งที่รับรู้มานั้น จะเกิดขึ้นโดยอาศัยหทัยรูปเป็นที่ตั้งเสมอ อุปมาที่สามหทัยรูปเปรียบเหมือนจุดศูนย์กลางของใยแมงมุม ประสาทสัมผัสทั้งห้าคือตา หู จมูก ลิ้น กาย เปรียบเสมือนเส้นใยแมงมุมที่แผ่ออกไปรับเหยื่อ คืออารมณ์ต่างๆ จิตของเราก็เหมือนตัวแมงมุมที่นั่งรออยู่ณจุดศูนย์กลางของใย ซึ่งก็คือหทัยรูปนั่นเอง เมื่อมีผัสสะใดๆเกิดขึ้นที่เส้นใยส่วนใด การสั่นสะเทือนจะถูกส่งมายังศูนย์กลางทันที ทำให้แมงมุม คือจิต รับรู้และตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป
แล้วการเข้าใจเรื่องนี้อย่างละเอียด มีประโยชน์ต่อการปฏิบัติธรรมของโยมอย่างไรเจ้าคะ
ประโยชน์สูงสุด คือการเห็นความจริง เพื่อคลายความยึดมั่นในตัวตน คนส่วนใหญ่เมื่อพูดถึงใจ หรือตัวฉันก็มักจะชี้มาที่บริเวณกลางอกโดยสัญชาตญาณ เพราะนั่นคือที่ตั้งของหทัยรูป แต่เมื่อเราใช้ปัญญาพิจารณา เราจะเห็นว่า หทัยรูป เป็นเพียงรูปธรรมอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ตัวเรา มันถูกสร้างขึ้นโดยกรรมในอดีต เราไม่ได้เป็นเจ้าของ ไม่สามารถบังคับบัญชาได้ มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นพร้อมปฏิสนธิ และจะดับไปพร้อมจุติจิต คือความตาย อุปมาที่ห้า หทัยรูปเปรียบเสมือนเมนเฟรมเซิร์ฟเวอร์ของระบบคอมพิวเตอร์ ร่างกายเปรียบเหมือนเครือข่ายคอมพิวเตอร์ จอภาพ คีย์บอร์ด เมาส์ คือประสาทสัมผัส เป็นอุปกรณ์รับข้อมูล จิตคือซอฟต์แวร์ หรือโปรแกรมต่างๆ ส่วนหทัยรูปก็คือ เครื่องเมนเฟรมเซิร์ฟเวอร์ซึ่งเป็นฮาร์ดแวร์หลักที่ซอฟต์แวร์ทั้งหมดต้องอาศัยในการประมวลผล แม้เครื่องนี้จะสำคัญที่สุด แต่ท้ายที่สุดมันก็เป็นเพียงเครื่องจักรที่ประกอบขึ้นจากส่วนต่างๆ มีวันเสื่อมและพังทลายไป ไม่ใช่ผู้ใช้งานที่เป็นอมตะ
สาธุ สาธุเจ้าค่ะ โยมเข้าใจแล้วค่ะ ว่าที่แท้ ศูนย์บัญชาการที่โยมรู้สึกว่าเป็นตัวเราที่สุดนี้ ก็เป็นเพียงรูปธรรมที่เกิดจากกรรมและมีวันแตกสลายไปเหมือนกัน มันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราเลย
เมื่อเห็นเช่นนี้แล้ว ก็จงใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นบทสรุป อุปมาสรุปที่ ห้า หทยรูปเปรียบเสมือนห้องนักบิน หรือคอกพิทของเครื่องบิน ร่างกายนี้เปรียบเหมือนเครื่องบินลำหนึ่ง จิตคือนักบิน หทยรูปก็คือห้องนักบินที่นักบินต้องนั่งอยู่ เพื่อควบคุมเครื่องบินทั้งลำ เขามองผ่านหน้าต่าง ฟังเสียงจากวิทยุ และใช้คันบังคับต่างๆ คือกาย แม้ห้องนักบินจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด เป็นศูนย์กลางการควบคุมทั้งหมด แต่ตัวห้องนักบินเองก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเครื่องบิน ที่ถูกสร้างขึ้นมา มีวันเก่าและเสื่อมสภาพไป ไม่ใช่นักบิน และนักบินก็ไม่ใช่ห้องนักบิน ทั้งสองเป็นคนละส่วน ที่ต้องอาศัยซึ่งกันและกันชั่วขณะเท่านั้น
กราบนมัสการในความเมตตาของหลวงพ่อเจ้าค่ะ วันนี้โยมได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วว่า แม้แต่สิ่งที่รู้สึกว่าเป็นแก่นกลางของชีวิต ก็ยังตกอยู่ในกฎแห่งไตรลักษณ์ ต่อไปนี้โยมจะพยายามมองให้เห็นว่า นักบินก็ส่วนหนึ่ง ห้องนักบินก็ส่วนหนึ่ง เพื่อจะคลายความยึดมั่นว่า ห้องนักบินนี้คือฉัน ลงให้ได้เจ้าค่ะ
อนุโมทนา การเห็นเช่นนั้นได้ คือปัญญาที่กำลังจะพาโยม ข้ามพ้นความทุกข์โดยแท้จริง